รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้ แต่ระวังหัวใจละลาย กลายเป็นสายวายเต็มตัวนะจ๊ะ
นางก็คือเป็นอรหันต์พันมือนะ ฉันเลยรู้สึกว่ามันควรจะเป็นโชคแซดฉันอยากรู้ว่าจ๊าบมันเอามือไปวางไว้ตรงไหนอะจนถึงวันนี้ทุกคนยังมีคำถามอยู่ว่าพุธแก่งหรือแก่งพุธ
อ่าใช่ ฉันก็มีคำถาม
ฉันเป็นรุก
เป็นอะไร
Three, two, one.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
รีแคปรีแคป
เย้กลับมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเรียกร้องมากสำหรับ Y-Destiny มีอาทิตย์จันทร์ที่ได้ดูไปแล้วอันนี้จะเป็นพุธกับเสาร์
อ่า เพราะว่า
เราไปถ่ายน้องเขามาก่อนแล้วได้มีโอกาสไปถ่ายคิวน้อง
เออใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบว่าหยิบยกสอง part เนี้ยมาเล่ามา recap ให้ทุกคนฟัง แต่ว่าก่อนที่จะไป
เฮ
recap เอ้ยทำไมปากซีดนะพี่ฝน
ทำไมทำไม ต้องมีแบบอะไรแบบมาสครับปากหรือเปล่าอ่ะ
มันต้องถูออกหน่อยนะ เพราะว่าเออปากเราแบบมันเป็นคราบนะขายของกันก่อน
อันเหรอ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของโซเองนะคะ ชื่อว่าโซสครับ
โซสครับสครับปุ๊บจุ๊บปั๊บค่ะ
วันนี้เราจะ recap วันพุธ เป็นวันที่จูบเยอะที่สุดมันต้องใช้ปากเยอะที่สุด
เออ อืม
ฉะนั้นเราต้องมาสครับให้ปากเราดีก่อน
อ่า ถูก
ถ้าไม่งั้นคนเขาจะไม่เชื่อ
ถูกก็ถูก
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองไปใช้กันนะคะ อันนี้เป็นแบบปากที่เรายังแบบไม่ได้ทาลิปสติกแล้วก็
ฉันต้องลองด้วยใช่ไหม
เธอต้องลองด้วยสิเพราะว่า
นี่ไงฉันตำมาแล้วกล่องนะคะ
ใช่ แล้วในกล่องเขาคือมีแถมอันนี้ด้วยเป็นช้อนตักนะคะ
เฮ้ยแพ็กเกจเขาดีเนาะ
แม่กว่าแม่จะเปิดเสร็จแม่ไม่ต้องถูแล้วมั้ง เปิดเก่งมากแต่ว่าไม่เสร็จสักทีสครับที่ตะโกนว่า พอสครับไปแล้วเห็นเห็นถึงความชุ่มชื่นปะแต่เดี๋ยวจะลบออกให้ดูแล้วทุกคนจะเห็นปากที่มันสว่างขึ้นเป็นสีชมพู
สครับแล้วไม่เจ็บปาก เม็ดมันแบบว่าเล็กอะแล้วคือบางอย่างอะที่เคยใช้อะมันแบบสครับเจ็บปากเพราะเม็ดมันใหญ่อะแล้วอันนี้หวานด้วยอร่อย
ใช่ เออ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใช้สำลีนะคะ
ยังไงคะ
จุ่มน้ำร้อนค่ะ เอ้ยไม่ใช่จุ่มน้ำอุ่นค่ะ
น้ำอุ่นค่ะ
ถ้าจุ่มน้ำร้อนก็คือลวกปากตายนะคะ
ให้ใช้ไปทางเดียวห้ามย้อนสอนนะ เดี๋ยวปากอาจจะย่น
เสร็จแล้วทุกคนหลังจากใช้แล้วคือสวยเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าก่อนสครับกับหลังสครับคือมันจะชมพูขึ้น
เลิศ
แล้วก็ทีนี้เราก็บำรุงไปตามแบบว่า
เยี่ยม อาจจะมีบำรุงด้วยเหรอ
ผลิตภัณฑ์ที่เรามีนะ เออ
ฉันโอเคละ จบครับปุ๊บจบปั๊บ
ใครที่สนใจก็เดี๋ยวไปสั่งซื้อได้ที่ไลน์ตรงนี้ก็ได้
เป็นเป็นคลิปแรกที่เรา
เป็นคลิปแรกที่เราขายของของเราเอง วันนี้เราจะมา recap ตอนวันพุธจนถึงวันนี้ทุกคนยังมีคำถามอยู่ว่าพุธแก่งหรือแก่งพุธเธอว่าอะไร
อ่าใช่ ฉันก็มีคำถาม ฉันว่าทั้งพุทธแก่งแล้วก็แก่งพุทธ
มันเป็นพุธแก่งเว้ยเพราะว่าถ้าเธอได้ดูมันจะมีบางฉากที่เหมือนมันพูดออกมาว่ามันเป็นรุกเล่าเรื่องย่อของเรื่องนี้ก่อน
เอาจี อ่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กสองคน ชื่อพุธกับชื่อแก่งเขาอะมีความลับบางอย่างที่ไม่สามารถบอกเพื่อนได้ นั่นก็คือเขาเป็น friend with benefit กันถามว่า
ไอ้ยา
friend with benefit คืออะไร จะเป็นเหมือนเพื่อนที่สามารถมีอะไรกันได้โดยที่สถานะเป็นแค่เพื่อน
อืม อืม
คือเหมือนเป็นประมาณเซเว่นหิวเมื่อไรก็แวะมา มันมาเริ่มพลิกผันตรงที่มีติวเตอร์คนใหม่เข้ามาที่ชื่อว่าพายุจะมาเป็นตัวเหมือนแบบให้เขาตัดสินอะว่า
ใช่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 
สุดท้ายเขาจะเลือกพายุหรือว่าเขาจะเลือกแก่งเรื่องราวคร่าวๆเป็นอย่างนี้นะคะใครสนใจก็สามารถกดเปิดไปที่แอปพลิเคชัน
จะเลือกแข่ง
AISPlay ไปดูแบบเต็มๆได้เลยเพราะว่าตอนนี้มันจบแล้วอยู่ตอนที่เก้าแล้วก็สิบ
ต้อง ใช่
คุณฝนชอบที่ไหนมากที่สุดของเรื่องนี้
ฉันชอบซีนที่อยู่ในรถตอนนั้นคือเป็นอารมณ์ที่แบบว่าพุทธอะชอบพี่พายุมากแล้วบอกมันแล้วว่าแบบจริงจังแล้วกับคนนี้ต้องเป็นคนที่ใช่แน่นอนเป็น
อืมอืม
right person ของนางไง
เฮ้ยเออเออเออ
เออฉันมีความรู้สึกว่าแก่งอะก็คือเหมือนแบบหึงหวงขึ้นมาแล้วอะแต่ฉันน่ะดูตั้งแต่แรกฉันมีความรู้สึกว่าแก่งชอบพุทธมาตั้งนานแล้วแล้วเขาเหมือนพยายามที่จะแบบให้ได้พุทธมาครอบครอง
อืม เพราะว่ามันมีประโยคนึงที่เหมือนมันพูดว่ามันอะพยายามไปถามน้องมันว่าพุทธอะชอบอะไรชอบคนแบบไหนแล้วมันพยายามจะเป้ลี่ยนตัวเองซึ่งมันบอกตอนท้ายของเรื่องแล้วพยายามจะเปลี่ยนตัวเองแล้วอีพุทธก็ยังแซวอยู่เลยว่าแบบมึงนี่ไม่มีจุดยืนเลยอะไรอย่างนี้
โอ เออ ตอนแรกอะฉันเข้าใจว่าเลยว่าฉันนึกว่านางไปเห็นพี่พายุใส่แว่นตาเว้ยแล้วนางก็ไม่ใส่แว่นตาตาม
เออ เออน่าจะสื่อแบบนั้นก็คือเหมือนเห็นว่าพุทธอะอาจจะชอบคนแบบนี้ก็เลยไปทำตาม
เออเออ กลับมาที่ฉากในรถก่อนตัดกันเลยเด็ดเด็ดขาดว่าแบบเฮ้ยเนี่ยกูจะไม่เอามึงแล้วนะ
อืม
แก่งอะก็คือแบบมึงจะทนกูไหวหรออะไรเงี้ยนางเป็นดาวยั่วใช่นะ <laughs> ไม่แต่คือเรื่องนี้จริงๆอะเฟิร์สอะเล่นแบบโคตร
เออ เออ
queen อะนึกออกปะเฟิร์สอะน้ำตาไหลแบบปักแล้วก็คือแบบหายไปเลยอะถ้ามึงไม่ไม่โอเคแล้วกูก็เออกูจบก็ได้อะไรเงี้ยเออฉากเนี้ยดี
เป็นแม่ เออ อ่ะ ซึ่งฉันก็ชอบซีนนี้เหมือนกันแต่สิ่งที่ฉันชอบคือฉันชอบตอนร้องไห้ของเฟิร์สถ้าเราดูละครหรือดูซีรีส์อะไรหลายๆเรื่องอ่ะเราจะเห็นว่าเวลาเขาร้องไห้เขาก็จะร้องไห้แบบหางตาถูกป่ะหรือว่าถ้าสมมติอย่างเงี้ยก็จะออกฝั่งนี้
จี ปากหางตาอ่า อืม
แต่เฟิร์สอ่ะ
ต้องดู
เป็นคนที่มันเซอร์ไพรส์ฉันคือมันร้องไห้แล้วน้ำตามันหยดลงมาตรงกลางเว้ยทุกคนคือฉันงงว่า
เป็นเล่น เดี๋ยวฉันขอดู
น้ำตามันหยดลงมาตรงกลางได้ไงวะอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่อยๆหลดหยดอย่างเงี้ยเออหรือหยอดน้ำตาเทียมอันเนี้ยไม่รู้อีกซีนหนึ่งที่เราชอบก็คือเป็นซีนที่เหมือนนางเปิดใจคุยกันหลังจากมันไลน์มาบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกแล้วนางก็เลยเหมือนตกลงมานั่งกินข้าวด้วยกันอ่ะเรารู้สึกว่า
อืม อ๋ออ๋ออ๋อฉันนึกออกแล้ว
น้องทั้งสองคนน่ะเก่งมากอย่างหนึ่งเลยเรารู้ว่าอากาศมันร้อนเพราะว่าเราเห็นเหงื่อที่แตกพลักๆของของเฟิร์สด้วยอารมณ์ด้วยอะไรอ่ะมันยังทำได้ซึ่งแบบเฮ้ยเราอันเนี้ยเราชื่นชมมากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือบทยาวมากซีนนั้นน่ะเราว่าน่าจะถ่าย
เออเออเออ
long take แล้วถ่ายไปเรื่อยๆพูดผิดก็คือเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ถ้าถ่ายไปแล้วเกิดอารมณ์ไม่ได้แล้วตัดแล้ว cut แล้วถ่ายใหม่อย่างเงี้ยอารมณ์น้องจะไม่
อืมอืม
continue เราก็เลยรู้สึกว่าซีนนั้นน่ะเราต้องยกให้เฟิร์สเลยอ่ะก็คือชื่นชมเฟิร์สมากๆส่วนโทรุก็เล่นเป็นคนที่แบบหมดใจแล้วอ่ะพรุ่งนี้กูจะไปบอกรักพายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันเนี้ยกูไม่ยอมมึงแล้วภาพที่มันเกิดขึ้นน่ะมันคือการแตกแยกแล้วอ่ะพอเขาพอเขาสื่อเอาเทียนมาเป็นจุดคั่นแล้วอ่ะคือเราห่างกันแล้วอะไรเรื่องบทเรื่องอะไรอ่ะก็ดีมากพอมองจากข้างนอกอ่ะมันเหมือนเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์อย่างเดียวหรือเปล่าแต่เอาจริงๆอ่ะสิ่งที่เราเห็นนะเรารู้สึกว่าให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างเรามากเลยนะอย่างเรื่องพี่พายุเองเขาชอบมีเหมือน
เออ เซ็กส์เออใช่ เออเออ
quote เป็นคำคมออกมา
เออเออ ฉันไม่เข้าใจอ่ะเธอช่วยอธิบายฉันหน่อย
จะมีซีนหนึ่งที่เขาถามว่าเราจะไปกินข้าวที่ไหนกัน
พุทธก็คงไม่เขียนในกระดาษคำตอบหรอกว่า
เออเออ
ดี
ก็แล้วแต่ใช่ปะล่ะ
เนี่ยเนี่ย
คืออีพุทธอ่ะมันก็บอกว่าผมไม่รู้แล้วแต่พี่เลย
อย่างน้อยถ้าพุทธตอบถูกเนี่ย
เออ
พี่พายุอ่ะมันก็เลยพยายามจะสื่อออกมาว่ามึงอ่ะควรจะต้องเลือกบาง
พุทธก็ได้คะแนนความพยายาม เข้าใจยัง
อ่า
อย่างไม่ใช่ว่าเหมือนมึงจะแบบไม่เอาอะไรเลยหรือจะกักไว้ทุกอย่างมันไม่ได้ฉะนั้นอ่ะเราต้องเลือกถึงแม้ว่าทางที่เราเลือกอ่ะมันจะเป็นทางที่ผิดอย่างน้อยเราก็ได้เลือกซีนที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือเป็นซีนเซ็กเขาเรียกว่า
เออ คือ
sex scene ของเรื่องนี้อืมเรื่องนี้
เออใช่บท love scene
ก็ เซ็กนะแม่เขาได้กันใช่เขาได้กันมันก็ต้องเป็น
<laughs> หรอ เอ
sex scene ดิ
อ อ่า sex scene ก็ได้
เออน้องเล่นกันแบบถึงพริกถึงขิง
มากเขาเล่นเหมือนจริงนะเขาเล่นจริงเขาเล่นจริงแล้วเวลาเขาแต่แต่เวลาตัดอะมันตัดให้คนคิดต่อเว้ยว่าจะทำอะไรต่อไปอันเนี้ยชอบ
ใช่ เขาเล่นจริง ใช่ แล้วจะบอกว่ามันไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะว่าเราไปสัมภาษณ์เรื่องนี้มาเหมือนกันแล้วฉันจำได้ว่าฉันถามพวกนางสองคนเธอรู้สึกยังไงบ้างกับฉากพวกนี้เธอแบบได้ดูไปดูมอนิเตอร์ไหมเฟิร์สกับโทรุบอกว่านางอ่ะไม่ได้ดูมอนิเตอร์มันเป็นซีนที่เหมือนถ่ายแล้วถ่ายค่อนข้างจะติดกันแบบหลายๆหลายๆซีนนะไม่ใช่แค่แบบแค่แค่ซีนบนเตียงนะคือซีนบนเตียงเสร็จปุ๊บอาจจะเด้งไปถ่ายซีนอื่นต่ออะไรเงี้ยมันเลยไม่มีเวลาฉันก็เลยถามนางว่าถ้าเธอไม่ได้ดูมอนิเตอร์เธอดูหน้ากันอ่ะเธอรู้สึกว่าเขาฟินไหม
อืม เออใช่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  เออ ไปเลย
คำถามก็คือเลียฮูมากแม่แล้วคำตอบนี้จะมีอยู่ในคลิปที่เราจะได้เห็นค่ะ
คือ คือเราไม่บอกก่อนนะไปอยู่ดูที่คลิปนะจ๊ะ
เอ อ อีกซีนที่ชอบตอนที่นางผลักกันลงไปนอนแล้วเฟิร์สมันแบบมันไล่ตั้งแต่
อ๋ออ๋ออ๋อตั้งแต่ตัวลงมาอืม
ตั้งแต่ตัวลงมา แม่มันแบบมันตั้งแต่ตรงเนี้ย
เธอ ฉันจะบอกว่า
มันเสียวไส้นะ
<laughs> คืออันเนี้ย
เออ
มันเป็น เอ็น ซี ที่อยู่ในนิยายแบบโดยแท้จริงอะ
ใช่
คือคนอ่านนิยายจะรู้ทีเลยว่าไอการจับแบบนี้ไอการจูบแบบนี้ไอการหอมแบบเนี้ยมันคือเหมือนในนิยายอะ
เออ ซีรีส์บางเรื่องอ่ะเขาจะตัดฉาก เอ็น ซีประมาณพวกเนี้ยทิ้งเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่ามันเยอะไป
อืม อืม ใช่ใช่
แต่เรื่องเนี้ยก็คือเอาฉากแบบเนี้ยมาเลยก็ได้เห็นแบบจุใจแล้วที่สำคัญคือชีวินบอกว่ามันยังมีมากกว่านี้อีกถือว่าชื่นชมนะสำหรับน้องสองคนนี้เพราะว่าไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยเขากล้าที่จะแสดงอ่ะเออซึ่งเราอันเนี้ยเราชื่นชมเขาทั้งสองคน
ยกมาเลย อืมอืมอืม และอีกอันหนึ่งนะที่ชอบเพลง
อ่ะ
เนาะเพลงแบบว่าเพลงเพื่อนรักอืมมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นเพลงเพื่อนรักอะแสดงว่าอันเนี้ยก็คือซีรีส์เกี่ยวกับเพื่อนนั่นแหละ
เพื่อนรัก อ่า คือเราอ่ะรู้สึกว่าตอนเนี้ยมีการเรียงเพลงอ่ะได้ดีมากทุกคนจะจับได้เลยว่าทุกครั้งที่พี่พายุออกมามันจะเป็นเพลงที่แบบน่ารักมุงมิงเขาคือเหมือนแบบความสุขของพุทธอ่ะ
แล้ว แล้วไม่ใช่นะแล้วไอ้พุทธก็ดูดูแบบดูงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไปด้วยอ่ะ
เออ ขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าตัวจริงทั้งคู่คือเป็นบ้านะคะทั้งเฟิร์สทั้งโทรุเลยให้มันทำอะไรมันทำหมด
อ๋อเออเออเออ เออ
เออจนเรารู้สึกว่าอุ้ยเด็กคนนี้มันมันเกินไปทางโทรุทั้งเฟิร์สน่ารักมากนี่อยากให้ติดตามน้องๆก็ฝากผลงานของน้องในอนาคตด้วยอืม่พี่ฝนเรามาดูฉากนี้กันฉากนี้เป็นฉากที่ที่ฉันชอบเพราะว่าเป็นฉากที่เฟิร์สพูดยาว
น่ารัก อืม ใช อืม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 
เออแล้วก็อันเนี้ย
ที่ทำ
มึงช่วยแกเป็นแฟนให้กูหน่อยได้ป่าวะ
สุดท้ายมันเหมือนเป็นแบบ เป็นการนอนด้วยกันครั้งสุดท้ายอ่ะก่อนที่แบบเออขอว่าแบบมึงช่วยแบบอยู่กับกูเป็นเป็นแฟนครั้งสุดท้ายได้ไหมก่อนที่มึงจะไปแบบไปมีไปอยู่กับคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขอ เออ เออเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นซีนที่ว่าพุทธอาจจะไปบอกพี่ว่าขอพี่พายุเป็นแฟนแล้ว
ในวันรุ่งขึ้น
ในวันรุ่งขึ้นแต่เนี่ยคือเขาอยากแบบ มีอะไรกันแบบขอแบบแฟนได้ไหม
กูขอร้อง
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันสักนิดนึงนะคะ เราจะมาแบบ reaction แบบ
สักนิดนึง
แค่มึงอยู่กับกู
สักนิดนึงของมึงอยากทำกูเป็นครั้งสุดท้ายไหมเหมือนก็แบบบอกว่าแบบ
อย่างมีค่ะ
เออกูพร้อมจะแบบให้มึงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังจากพรุ่งนี้เราคงแบบไม่ได้กลับมาอีกแล้วอะไรเงี้ย
ลึกซึ้ง
เป็นนักตีความอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ลึกซึ้ง ลึกซึ้งไปอีก
แต่ไม่รู้สิ่งที่ตีถูกหรือผิดนะคะตีไปก่อน ชอบเรียนชอบเรียนการตีความอืม เห็นไหมแต่หน้าหน้าของพุทธนะเหมือนทำด้วยสีหน้าที่แบบเออกูฝืน
ฝืน เฮ้ยจะอันอะไรอย่างเงี้ย ฝืนหรือคิดอยู่แก
ฝืนอยู่ว่าแบบกูทำดีหรือเปล่าในใจหลับตาหรือคิดถึงเพชรอีพายุ ตีให้แว่นหลุดเลยดอก
ร้าย <laughs> ตีใคร
ตีพายุ
มึงไม่ต้องยอม
แต่แล้วแน่มายุ่งเรื่องของเขา
แค่กูได้อยู่ในอ้อมกอดมึงอะ กูก็พอใจแล้ว
เศร้าเนาะ ดี เอ็นดูอ่ะ
อันนี้ขำจริงหรือว่าอะไรที่หัวเราะ
นั่นน่ะดิ นั่นน่ะดิ
ยิ้มจริงปะ
กล้องเลยตัดเลยมึงจะยิ้มเหรอมึงจูบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ นี่เห็นปะ
เนี่ยแม่จุ่มน้ำผักไปแล้วหนึ่งแล้วก็ยิ้มเฉยอะไรเนี่ย
ใช่ แล้วเขาทำกันอ่ะอันนี้ก็คือตีความได้อีกพี่ฝนรู้ไหม
อาตีไปอีก
การจูบหน้าผากอ่ะคนส่วนมากที่เขาเหมือนเหมือนได้กัน one night stand อ่ะคนส่วนมากอันนี้สิ่งที่ฉันเคยไปถามคนอื่นมา ไม่ได้เป็น
โอเค
ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะทุกคน
ไปถามเขามานะคะทุกคนไป
อันนี้เรื่องจริงหลายๆคนก็คือจะพูดว่าเอาจริงๆคือถ้าสมมติจะไปแบบ one night stand กับใครอ่ะส่วนมากจะไม่จูบกัน
เออใช่ฉันย้อนกลับไปวันพี่ทีมปะที่เขาบอกว่าแก่งอ่ะเขาจะพูดว่า
อืม เออ
พี่ทีมอ่ะไม่เคยจูบใครเลย
อ่ะใช่เห็นป่ะเออนั่นแหละมันมันเป็น
เออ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 
feel นั้นคือมันเหมือนแบบการจูบมันคือการแบบให้ความรักอะแล้วอันเนี้ยคือที่เมื่อกี้เขาทำเขาจูบหน้าผากอะมันก็ยิ่งแบบ
อืม
มันเหมือนเป็นแฟนกันอะมันไม่ได้เหมือนเป็นคู่นอนกันอะอืม
เออเนี่ย
อ่ะฝากไว้ด้วยสำหรับซีรีส์ดีๆเรื่องนี้ Y-Destiny ตอนวันพุธนะคะ อี พี เก้า แล้วก็ อี พี สิบเข้าไปดูได้ที่
ถูกต้องค่ะ เอ เอส พี ค่ะ
เราจบกันที่วันพุธเท่านี้เดี๋ยววันเสาร์ที่จะถึงเนี้ยทุกคนจะได้ดูคลิปค้นกระเป๋า
ของ ใช่ของ
อ่า ของเฟิร์สกับโทรุจะอัดแน่นความสนุกความบันเทิงที่เกิดขึ้นเราไปกันต่อพี่ฝน
คอยโทร เออเออเออ ต่อ
เรื่องของวันเสาร์ทำไมคนบอกว่าเออเลือกวันเสาร์อ่ะเราไปเจอน้องวันเสาร์มาค่ะถ้าคู่อื่นเราเจอเดี๋ยวเรามา
เออเออ
recap สำหรับวันเสาร์เป็นเรื่องราวของแซดรับบทโดยคุณจาเขาจะเป็นเด็กหนุ่มที่แบบตอนนั้นเขาอายุประมาณสิบหรือสิบเอ็ดฉันจำตัวเลขจริงๆไม่ได้เป็นแบบเด็กแบบเด็กน้อยอ่ะเขามีความฝันวัยเด็กว่าเขาอ่ะอยากจะอยู่กลุ่มที่แบบอุ้ยมัน popular มันอยู่อยากอยู่กลุ่มเท่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
popular ที่สุดในโรงเรียนมหาลัย
กลุ่มของคนนั้นก็คือพี่ท็อปแซดอะก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อโชคโชคเขาก็จะเหมือนทำแบบตุ๊กตากันดั้มมาให้ซึ่งสามารถขอพรได้เรื่องนี้มันอาจจะดูแบบเพ้อฝันไปสักนิดนึงเออถ้าคนชอบนิยายมากๆจะชื่นชอบเรื่องนี้แซดอะขอพรว่าอยากเป็นแบบเด็กหนุ่มอายุสิบแปดอยากเป็นคนที่แบบโอ้โห
เออเออ ชอบ
popular ที่สุดในมหาลัย
เป็นคนหล่อที่สุด
อยากอยู่กลุ่มท็อปให้ได้เออสุดท้ายแล้ว
พี่ป๊อปเอ อ มันจะเป็นยังไง
เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องรอไปติดตามเรื่องเนี้ยชอบทั้งต้นทั้งจ๊าบเลยเพราะว่าพอเจอตัวจริงแล้วมันน่ารักทั้งคู่เลยคือน้องนิสัยดีทั้งคู่เลยแล้วก็แบบน่ารักมากๆฉันเคยพูดให้กับชีวินฟังว่าจ๊าบเป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าในซีรีส์กับในตัวจริงมันไม่เหมือนกันเพราะว่าชีวินอะไรกับน้องอยู่แล้วอยู่ๆชีวินก็ดึงฉันขึ้นไปซึ่งฉันก็ไปคุยด้วยอะไรตอนนั้นน่ะยังไม่มีใครรู้จักเราเลยคือจ๊าบแบบเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาคุยกับเราเลยแล้วแบบโดยไม่เกรงเราอะชอบคนแบบนี้คนที่แบบเข้าหาคนได้ง่ายพอไปเจอตัวจริงอะนางยิ่งน่ารักนางแบบตกเราไปเลยอะคือเราก็แบบเอออีเด็กคนนี้มันน่ารักจังเลยสำหรับเรื่องนี้ซีนที่ชอบแม่แม่ชอบซีนไหน
เราต้องไปรอที เออเออเออ เออเออ มันเป็นสิ่งที่น่ารักน่ารักอะนะคือในเรื่องอะมันมันเหมือนความเป็นเพื่อนกันด้วยเนาะตอนเด็กๆอะมันปูมาด้วยการ์ตูนไงเห็นไหมว่ามันมีความน่ารักอยู่ที่การ์ตูนด้วยนะฉันชอบตรงนี้ได้ว่าแบบเขาอะวาดการ์ตูนขึ้นมาเป็นตัวละครด้วยแล้วฉากที่เขาว่ากลับมาเจอกันคือเป็นฉากที่เขานอนกันอยู่บนเตียงเอาอีกแล้วเขานอนบนเตียงอีกแล้ว
อืม เออเออ เออ อ่ะเขานอนอยู่บนเตียงอ่ะนึกออกละเขานอนกันอยู่บนเตียง
เออเขานอนบนเตียงใช่ปะ แล้วเขาอะจับมือกันหอมแก้มกันอะไรเงี้ยมันดูน่ารักตอนที่เขาหอมแก้มโชคอะเออหอมไปใช่ประมาณสองทีเว้ยแล้วคราวเนี้ยโชคอะก็บอกว่าถ้าหอมอีกทีอะจะไม่เป็นเพื่อนแล้วนะ
เออเออเออ เออ เออ อ่าอีนี่มันกากัน
แล้วมันก็หอมเว้ย
อืม
แล้วมันก็จบไปโดยที่แบบนอนหันหลังให้กันนะแกมันน่ารักฉันชอบ feel good เอออันเนี้ยอันเนี้ย
เออนี่ไง ฉากนี้เราดูกันหน่อยไหมแม่
เออได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เมื่อตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไปนอนโซฟาเว้ยอันเนี้ย
ใช่ใช่แล้วฉากเนี้ยเป็นฉากที่ฉันอะลง ไอ จี Story ตอนฉันดูเออพอฉันดูฉันดูทั้งหมดของเรื่องใช่ปะแล้วฉันรู้สึกว่าฉันชอบซีนนี้ฉันก็เลยแคปซีนเนี้ยแล้วลงเออลงใน
อ๋อเหรอ เออเออ เออเออ เออ
story เพราะฉันรู้สึกว่าเหมือนแบบด้วยหน้าด้วยอะไรแบบทุกๆอย่างมันปูเรื่องมันเหมือนแบบเห็นปะว่าแบบมันย้อนกลับไปเป็นภาพเก่าเป็นภาพที่เป็นน้องสองคนแล้วก็กลับมาแบบอุ้ยมือมึงใหญ่จัง
เออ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  แต่กูขำกูขำนะตอนที่มันส่องกระจกอะแล้ว
โชคนี่
อืม
มันดูของตัวเอง
โตขึ้นเยอะเลยเนาะ
นี่
อืม
มันดูแล้วมันยิ้มเนาะมันแบบอยู่ๆก็หยิบมือคนอื่นเขาขึ้นมาหอม
เขาชอบกันตั้งแต่แรกก็เหรอฉันงง
คือเหมือนคือเหมือนนางนางคงเป็น feel ว่านางอ่ะเหมือนเป็นเพื่อนแบบเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยเด็กไงเออ
เออ เออเออเออ
แล้วเหมือนเรื่องเนี้ย Y-Destiny อ่ะมันปูมาว่ารักมันไม่มีเพศอยู่แล้วอ่ะเออ
เออเออเออใช่ใช่
อืมยื่นให้เขาดม
เขาไม่อยากดมหรือเปล่า
เขาไม่อยากดม
อากับโด ยัดเยียดคุณอะอะไรเงี้ย
เออ
เนี่ยน่ารักอะ feel แบบ มุ้งมิ้งแบบ feel ดีอะ มือเปื่อยแล้วมั้งหอมขนาดเนี้ย
แล้วมันดีเนาะเธอ
นะ ดูดิ
แล้วต้นคือละมุนมากทุกคนจริงๆตอนเจอตอนเจอตัวจริงต้นก็ต้นก็เป็นอย่างเงี้ย
เออเออทำไมต้นมันดูละมุนจังวะ น่ารักอ่ะ
ต้นก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนแบบเวลาแบบเวลาเล่นอะไรกับกับจ๋าบอะก็จะเล่นแบบ feel ประมาณเนี้ยคือแบบ
เออเออใช่ใช่
เออเวลามันมองกันเวลาอะไรเงี้ยเรารู้สึก
มันละมุนนะเว้ย
อืม
อืม โชคอยากให้แซดพอๆเรื่องกินเรื่องเที่ยวบ้างอะ
เหมือนผัวเมียเหมือนกันเนาะ
เธอหยุดเดี๋ยวนี้นะเรื่องกินเรื่องเที่ยวอ่ะเธอเธอหยุดไปเที่ยวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เธออยู่ไปเที่ยวได้แล้วนะเหมือนแบบ เมียสั่งผัว ใครเป็นผัวใครเป็นเมียเรื่องนี้
โชคไม่ได้อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวแซดหรอก
เอ้ย พี่โชค
แซดโชคไม่เหรอโชคแซดเหรอ
โชคแซดไม่ใช่หรอ
โชคก็แค่เป็นห่วงเหรอ
หรอฉันไม่รู้ไม่มีใครบอก คิดกันเอาเองนะคะท่านผู้ชมโชคแซดหรือแซดโชค
คอมเมนต์นะคะใครอยู่ทีมไหน
คอมเมนต์นะคะ
เออเป็น
คอมเมนต์เลยนะ
คอมเมนต์มาค่ะ ตามันพราวไปปะอยากเลยหอมจริงๆอยากจะจูบปากไม่อยากจะหอมแก้ม
อยากจะจูบแล้วมันมองปากไม่ฝนเห็นไหมล่ะ
อ่ะละ
เอออีจ๊าบมันลายนะทุกคน
การกลืนน้ำลายหนึ่งอึกเนี่ยมันบอกแล้วนะ
มันบอกว่าอะไร
หอมอีกทีอะ
<laughs> บอกว่ากูอยาก
จะไม่เป็นเพื่อนแล้วนะ
เอ๊ะ
ขออีกทีขออีกที
ถ้าหอมอีกทีอะ จะไม่เป็นเพื่อนแล้วนะ
แต่มีความแบบนี้บ้างไหมอ่ะ
ชีวิตกูไม่เคยมีแบบนี้เลย อยากมี นี่แล้วมันกะกัดนะมันก็คือหอมนะ
อะไร แล้วนางก็หอมกลับนะเนอะ
เอ อ
แล้วนางก็บิดตัวนอนเฉยเลยว่ะ
บิดตัวนอน
อะไรวะเนี่ย
แต่สิ่งที่ฉันชอบอ่ะคือซีนหลังจากนี้
อ่า
คือฉันก็ชอบซีนนี้แต่ซีนหลังจากเนี้ยก็ถือว่าเป็นซีนที่เป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นของเขาทั้งสองคนคือเหมือนประมาณว่านางก็นอนแล้วเหมือนคือเหมือน
อืม อืม มีโทรศัพท์มาใช่ปะ
เออมีโทรศัพท์มาที่มันมีเรื่องเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบนอนแล้วก็นางก็เลยดึงมากอด
เออเออ อ่า
แต่พอดึงมากอดปุ๊บหลังจากนั้นน่ะ
นางก็
เธอรู้ป่าวว่านางทำอะไร
นางไว้ข้างล่างฉันไม่รู้ให้คิดเอาเองว่าทำอะไร
เออ อรหันต์พันมือเกิดขึ้นนะคะทุกคนนางก็คือเป็นอรหันต์พันมือนะคะแล้วนางก็ลวงฉันเลยรู้สึกว่ามันควรจะเป็นโชคแซดแต่แรกอยากเห็นว่าแบบซีนข้างล่างอ่ะมันเป็นยังไงฉันอยากรู้ว่าอีจามันเอามือไปวางไว้ตรงไหนอ่ะ
เออ ถามชีวินทุกคนค่ะคอมเมนต์บอกชีวินหน่อย
เออคอมเมนต์เรียกพี่ชีวินเข้ามาตอบเรื่องนี้ให้พี่โซด้วยนะคะทุกคนทวิตไปบอกสรุปมือของจ๊าบอยู่ตรงไหนอ่ะดูแม่ดู
เออ อยู่ตรง <laughs> ลงต่ำมากด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะอันเนี้ยเริ่มแล้วอันเนี้ยเริ่มแล้วก็คือเหมือนแบบลวงแล้วเริ่มอย่าง
แล้วไงนะ แล้วคือ
เห็นไหมแม่มืออ่ะมันอยู่แม่เห็นไหมว่าอ่ะคือมันอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วมันก็เอามือมาไว้ตรงกลางอ่ะ
เออแล้วเขาก็หันหน้า
แล้วเดี๋ยวเธอดูหน้าอีต้นนะอีต้นคนหน้าแบบอารมณ์นะมาดูนะ
ฉันต้องเล็งอ่ะนะ
เขากัดปงกัดปากนะทุกคน
แล้วสองมือเลยนะฉันอยากรู้มันประกบกันยังไงฉันอยากรู้มากเลย คลิปนี้สิบแปดบวกว่ะ
เออเห็นไหม มันเลิศ
น่ารักนะอีต้นอ่ะ
น่ารัก
อืม
อุ้ยไม่ไหวนะแม่
อืม
มันมวนท้องอยู่นะ
ใช่แล้วคือประเด็นคือแล้วคนตัดนะก็คือตัดจบ ตรงที่แบบหน้าชนตัดรึบอืมแล้วกูคิดต้องไปคิดต่อ
เออ
เออเลิศ
ว่าเกิดอะไรขึ้นคืนนั้น เนี่ยเห็นไหมหน้ามันได้เนอะจริงๆแม่งถ่ายแค่เนี้ยมันทำให้คนดูมันรู้สึกได้แล้วว่าถือว่าเก่งมาก
เออ สุดยอด
ก็จริงๆถ้าจะบอกกับซีนนี้ก็คือเขินเขินกล้องเขินทุกคน
อืม
เพราะว่า เราไม่เคยเล่นอะไร ที่มันมีความโรแมนติก
หน้าคนอื่น
แบบหน้าคือหน้าประมาณสามสิบสี่สิบคนมันเป็นอะไรที่แบบนี่ก็ต้องเขินแล้วนั่นก็ต้องเขินอันนี้ก็แบบทำยังไงดีใช่มันก็เลยแบบข้างในข้างในก็จะแบบตื่นเต้นไปหมด
ใช่ไหม อ่าอ่า อ่า
ฉันก็ชอบอีกซีนหนึ่งคือฉันชอบซีนที่เหมือนนางอ่ะเพิ่งกลับมาพอแบบว่านางรู้สึกตัวว่านางอ่ะโตขึ้นเป็นเด็กอายุสิบแปดแล้วอ่ะแล้วนางอ่ะไล่ตามหา
อ่า อืม
ว่าโชคอ่ะอยู่ไหนผมมาตามหาแบบโชคครับเด็กผู้ชายอ้วนๆพยายามอธิบายอ่ะซึ่งฉันรู้สึกว่าซีนนั้นอ่ะจ๊าบเล่นดีมากทุกคนทำให้เราอ่ะรู้สึกจริงๆว่าเป็นเด็กความจำเสื่อมอ่ะคือจำอะไรไม่ได้อ่ะมันมีอันหนึ่งที่ฉันชอบโชคอ่ะที่เขาชอบทำท่าอย่างเงี้ยแบบเป่าแล้วก็โป้งอย่างเงี้ยดูฉันแบบทำไมมันน่ารักขนาดนี้วะส่วนของต้นน่ะนางก็จะเป็น
อ๋อ อืมอืม เนี่ย ปาลูกโป่ง อ่า อืมอืม
feel คือมึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้วมึงมาหากูทำไมอะไรเงี้ยในใจนะแต่สิ่งที่กูสงสัยคือทำไมต้นต้องถอดเสื้อ
อ่า ต้องถอดเสื้อ อยู่บ้าน
<laughs> ทำไมต้นต้องถอดเสื้อแบบนี้เออถ้ามีคนมากดกริ่งจริงๆเธอต้องใส่เสื้อก่อนออกไปเปิดปะ
บ้านมันร้อนหรอหรืออะไร ถูก
รีบหรอ
ก็ออกมาช้าอยู่นะ
หรือว่าจะเป็นการบ่งบอกว่าไม่ได้เป็นเด็กอ้วนแล้ว
ผมชื่อโชคครับ แต่ไม่ได้อ้วน
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนแรกจะข้ามนะอันนี้สารภาพจริงๆเป็นการ์ตูนนะฉันรู้สึกว่าแบบอุ้ยมันเหนือจินตนาการดูสักนิดหนึ่งวะพอมันตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละอุ้ยมันได้ตอนจบที่เป็นซีนมานั่งกันแล้วเหมือนนางพูดว่ามันมีเรื่องจะบอกแซดอะมันก็แบบอยากจะบอกความในใจแล้วโชคมันก็เหมือนพูดขึ้นมาว่าพอดีเราต้องไปหา
อืม ติดไปเลย อืมอืมอืม อ่า อ่า โชค อ่ะ
คือเราจะไป
แฟนแล้ว
เออ
กินข้าวกับแฟนอะ
คือตัวจ๊าบเองก็แบบร้องห่มร้องไห้แล้วก็นั่นแหละ
เหมือนจะขาดเขาไม่ได้แล้วจริง
ใช่แล้วเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะให้ทุกคนเข้าไปย้อนดูใน AISPlay นะตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่น่ารักพอเปิดมามันเป็นการ์ตูนหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันเพ้อฝันไปอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเพ้อฝันจริง
ๆใช่ค่ะ แต่มัน เออใช่ใช่ใช่มันแบบไม่น่าจะเป็นจริงได้อะไร
เออ การกดกันดั้มตัวเดียวมัน ฮัลโหลอะไรเงี้ยแต่ว่า
ไม่ได้เสื้อกันดั้ม
พอดูแล้วอ่ะมาดูที่เคมีแล้วก็มาดูที่แบบการแสดงของน้องแล้วก็บทอื่นๆในเรื่องเนี้ยเออเรารู้สึกว่ามันดี
อืม ใช่ เอออันนี้อีกอันหนึ่งที่ที่เหมือนแบบรู้สึกได้คือมันก็เป็นเรื่องของเพื่อนนี่แหละโชคกับเขาคือยอมรับแล้วก็ให้อภัยเพื่อนที่แบบวันนั้นเพื่อนต่อยไปแล้วก็คือแตกหักกันไปสุดท้ายแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้อะไรเงี้ยเออก็ได้เป็น
อืม อืม อืม
feel เพื่อนอืม
ถ้าหลังจากนี้ feedback มันดีแล้วทุกคนอยากให้เรากลับมา recap ก็คอมเมนต์บอกถ้าเกิดแบบมีโอกาสอะไรเงี้ยช่วงนี้เราอาจจะไป
ใช่ ได้เลย
recap เรื่องอื่นก่อนขอพูดในภาพรวมต้องแบบชื่นชมชีวินชื่นชมทีมงานทุกคนในเรื่องของเสื้อผ้าเรารู้สึกว่าดีมาก
ใช่
สิ่งที่เราชอบคือสีมันบ่งบอกเลยว่าแบบอ่ะคนเนี้ยเกิดวันอะไรส่วนเรื่องเพลงอันเนี้ยก็ชื่นชมอีกหนึ่งแมทเพราะว่าหยิบเพลงมาใช้ได้ดีแล้วก็สกอร์เพลงทั้งเรื่องคือดีหมด
อืม มาก
ตัวนักแสดงถึงแม้น้องจะเป็นนักแสดงใหม่ทั้งหมดเกือบทั้งเรื่องเลยนะแต่ว่าแสดงได้ดีอ่ะส่วน
ใช่
อี พี สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นน่ะคือทุกคนน่ะจะสลับสีเสื้อแล้วมันเป็นหินบอกอะไรบางอย่างว่าเราเป็นแฟนกันแล้วเราก็เลยเหมือนกลมกลืนไปกับสีของเขา
แซงสลับเสื้อ เออ เออเขาก็คือคุมโทนการถ่ายสีทุกอย่างอ่ะคือให้มันอยู่ใน
ใช่ ใช่
mood tone นั้นทั้งหมด
และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือเรื่องเนี้ยเขาอิงเทศกาลของวันอาทิตย์เป็นวันอะไรนะเป็นวันคริสต์มาสอย่างของวันจันทร์เป็น
อาทิตย์คริสต์มาส อะไรอ่ะฉันไม่รู้อันเนี้ย
ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์จำไม่ได้
พฤหัสอ่ะเป็นวันฮาโลวีน
อ่าใช่หรอ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่หรอแต่น่าจะผีกะ
ไม่รู้กูเห็นมันเป็น มันเป็นเรื่องผีอะก็เลยเดาก็สีส้มๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่แล้วก็ผีก็น่าจะใช่เออ วันศุกร์เป็นวันที่เขาส่งดอกไม้คือวันละวันวาเลนไทน์หรอ
วันวาเลนไทน์เหรอ
ยุ่นกับเลนางเป็นพนักงานส่งดอกไม้ไงใช่ปะวันเสาร์ก็เป็นวาเลนไทน์นะเพราะว่าตอนจบของเรื่องที่นางตื่นขึ้นมาที่นางขอพรแล้วฉันแล้วนางตื่นขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบเป็นวันวาเลนไทน์แล้วเขาจัดดอกไม้ให้ในห้องอะ
ใช่ใช่ อ๋อเหรอทุกคนคะคอมเมนต์หน่อย
นั่นแหละอ่ะทุกคนลองไปคอมเมนต์หน่อยว่าวันแต่ละวันอะเขาเป็นเขาเป็นเทศกาลอะไร
อยากรู้ เออ ให้ทุกคนไปแบบคิดมาเดี๋ยวเป็นเกมเป็นเกมอันนี้เป็น
อืมอืม
challenge ไปคิดมา
เออฝากไว้ด้วยสำหรับ Y-Destiny เจ็ด เรื่องเลยมีทั้งหมด สิบห้า อี พี สามารถไปดูได้แล้วที่ AISPlay
ใช่ค่ะ
ย้ำอีกทีหนึ่งถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้ทุกคนชื่นชอบเรตติ้งดีเรตติ้งปังคนดูแบบโอ้เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย
แสน
กลับมาแน่นอนค่ะก็ฝากช่วงนี้ไว้ด้วยเป็นช่วงใหม่ของเรานะส่วนเสาร์นี้ที่จะได้ดูคือเรื่องอะไรมา
ล้วงกระเป๋าโทรรู้กับน้องเฟิร์สเออ
เอ อฉันจะบอกว่ามันมันมากแค่คนกระเป๋าคือก็ความพินาศปรับปังของมันทั้งคู่อ่ะคือ
แต่มันน่ารักนะ
เออคือมันน่ารักคือมันน่ารักมากไปแล้วเดี๋ยววีคหน้าจะเจอกับรีแคปเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะจะพลาดไม่ได้เลยฝากไปด้วยนะคะโซสครับค่ะสครับปุ๊บจุบปั๊บนะคะก็สามารถไปสั่งกันได้เลยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เออ เรื่องอะไร ถูกต้อง ค่ะ รายการมากแม่
ถามเขาสิถามเขาสิ
เห็น เธอ
และเขาโอเคไหมยังไม่ได้ตอบแต่เขินนำไปก่อน
เออ
ยังไงเราเห็นหน้าเขา เขาอยากรู้เมื่อกี้เขาบอกให้ฉันถาม
ถ้าห้าก็จะมีแลบลิ้นแลบลิ้นออกมาแบบ
แน่
เจ๊เน่
ฮะ
เจ๊เน่
เจ๊กะเจ๊เหน่
เออเจ๊เน่
เออ
เธออยากจะกลับย้อนกลับไปตอนไหนไหม
โซไม่อยากย้อนเวลาค่ะเพราะโซรู้สึกว่าทุกอย่างที่โซก้าวผ่านมามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
เออ คัดเอาตัวจริง
ไม่อยากเลิกกับผัว